ก็สวัสดีวัยรุ่นวัยรุ่นน้องตาบูด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire นะครับ เป็น Free Fire Max เพิ่งเปิดให้ดาวน์โหลดวันนี้ โอเคเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในบนบนเครื่องแล้วนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมก็เล่นเกมแรกนะครับ อย่าว่ากันนะ อ่าก็ลงไหนกันละอืม ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เกี่ยวกับเกม Free Fire นะ อ่าลงนี่ก็ได้ ไม่ไม่เอาผมว่ามันต้อง นี่ เอาไปไกลๆไปเลยแต่ผมก็ไปศึกษามานิดหนึ่งนะนิดนิดหน่อยนะครับ ว่าเกม Free Fire เขาเล่นกันยังไง ไม่ใช่ดิไปศึกษาแบบภายนอกครับ นี่ก็เป็นปุ่มเร่งความเร็วนะครับ ผมว่าคุณผู้ชมผมก็คงน่าจะรู้นะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายมากหรอก คลิปนี้ก็ดูเอาฮาก็ได้ครับ ไม่ต้องจริงจังอะไรมาก แต่เห็นเขาว่า Free Fire Max ก็ทำให้ภาพสวยขึ้น อืม ก็น่าจะใช่นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสวยขึ้นคือสวยขึ้นยังไง โอเค เปิดใช้งานเก็บอัตโนมัติ วิ่งอัตโนมัติ โอเค วิ่งอัตโนมัติ อ๋อ แล้วนี่เหรียญอะไร เอฟ เอฟ Coin เป็นกิจกรรมใหม่เหรอครับ ก็ไม่ได้รู้อะไร คือผมโหลดเสร็จแล้วก็ตั้งชื่ออะไรนิดหน่อยแล้วก็มาเล่นเลยครับเฮ้ย เอามาใครชอบคลิปนี้ก็ถ้าอยากให้มีคลิป Free Fire บ่อยๆก็คอมเมนต์ไว้นะครับ หรือกดไลค์เยอะๆ ถ้าคลิปนี้วิวดีๆ คนกดไลค์เยอะแล้วก็มีคนขอคลิป Free Fire เยอะเดี๋ยวผมก็อาจจะมาทำให้อีกนะครับ มั้งนะครับ ก็ไม่รับปากนะครับ นี่อะไร โอเวอร์บอร์ด วิเคยยิง วิคน เอาดิ ปิ๊บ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 โอ้ยรัวมาก อืม แตกนะครับออกมา คุณผู้ชมผมเข้าไปหนึ่งคนแล้ว เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บนึง แล้วมันไม่มีมันไม่มีที่ ใส่กระสุนหรอครับ หรือว่าต้องยิงให้หมด เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอดูอะไรแป๊บนึง รีโหลดด่วนอาจจะใช่ ใช่ด้วย อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ คือกดที่รูปปืนนะครับ มันจะเป็นการใส่กระสุน เมื่อกี้ผมเก็บ ตัวอะไร Ice Wall ทำไปแข็งนะ เอาว่ะ โคตรเท่กันกระสุนได้ไหม เอาว่ะ แล้วนี่อะไร ไม่ยุ่งดีกว่ามีสัญลักษณ์ทางเคมีด้วย มันจะแบบยิงปุ๊บ แบบ สารเคมีฟุ้งกระจาย สกาโอ้โหปืนชอบผมเลยปืนชอบผู้เอาวงมาแล้วผู้ชมวิ่งวิ่ง เข้าวงครับผู้ชมวิ่งดิวิ่ง เข้าวงเข้าวง แล้วเปลี่ยนมือบอกยังไงอ่ะ โอเค เข้าวงเข้าวงเข้าวงไม่ไม่ติดบ้าน เข้าวงครับคุณผู้ชม โอ้โหวงไกลมาก แล้วนี่อะไร อ่า วิ่งใต้ใต้ ใต้ท้องบ้านนะ ฟื้นฟูเลือด ไหนอะกดไม่ได้อะ อ๋อ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ผ่านเดี๋ยว มีรถไหมอะเกม Free Fire น่าจะมีอ่ะ มันก็เหมือนเหมือนกันเกือบทุกเกมนั่นแหละ คุณผู้ชมว่าภาพสวยขึ้นไหมครับ ถ้าใครที่เล่นก็ บอกหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไง แต่มันก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ คือมันอัปเดตครั้งใหญ่หรือเปล่าเห็นมีคำว่าแม็กด้วยอันไหนรถ ขับได้ไหม โอ้โหเลือดกระจายเลยเดี๋ยว ผมจะติดเหลืองไหมเนี่ย แป๊บนึงนะครับพันยาแป๊บนึง ผมจะติดเหลืองไหมเนี่ยคุณผู้ชม คือแบบเลือดกระจายเลย คือ <laughs> ไม่รู้เลย วงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างหน้าโอเค ที่เคยยิง ที่คนคุณผู้ชมคนอีกแล้ว นี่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 อุ้ยคนอีกแล้ว คนเยอะจังเลย เนี่ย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  ไปแล้วไปแล้วไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมตาย ให้ผมได้เล่นนานๆเถอะ อืม นี่ก็คงจะเป็นรถตุ๊กๆนั่นแหละ ตอนนี้ผมเข้าเมือง อ่าเขต อุ้ยเคยยิงอุ้ย เขตบิมาซากิ เขตบิมาซากินะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยะยะยะเนี่ยจุบจุบมาเตอร์ ทำไมผมรู้สึกว่ามัน สนุกกัน อุ้ยเกิด ผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาพที่ผมอัดได้มันสวยไหม อุ้ย อะไรอีกเนี่ย อ๋อ โอเวอร์บอร์ด โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวกันยาเป็น ได้เหรียญอีกแล้วมันเอาไว้ทำอะไร เอาไว้เล่นหัวก้อย ไม่เกี่ยว เฮ้ย นี่เคยยิง เคยยิงเคยยิง เฮ้ยจูจู แล้วทำไมมันเลื่อนหน้าจอไม่ได้อะ เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยค้างเหรอ หรือว่ามันล็อกไว้ มันกดไม่ได้ เอามา รถตุ๊กตุ๊ก รถสามล้อสองคัน เป็นตุ๊กตุ๊กซิ่ง เดี๋ยวขอฝากเป็นเลยนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย คาตานะ โอวาอุ้ยนะ เอ๊ะ เอาวะ โหดว่ะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันช้าแปลกๆอ่ะ อะไรหลายอย่างมันช้าไปหมดเลย คิดไปเองแล้วมั้ง ใครคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ว่ามีคนคิดเหมือนผมด้วยว่ามันช้าแปลกๆ นี่ นี่เคยยิง เฮ้ยนั่นผมเห็นนะเห็นไหมคุณผู้ชม นั่น ยิงยิง ยิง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  ยิงยิงตึ๊บตึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ไม่ตายยิงตายครับโอ้โห แตกสาว สวย เอาวะผมฆ่าไปสามเลยวะ โหดมาก เดี๋ยวผมนอนตรงนี้ดีกว่าไม่มีใครเห็นแน่นอน นี่อะไรอะไรดำๆอ๋อคิดไปเอง เฮ้ยผมไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่นะ แป๊บนึงเดี๋ยว เคลื่อนที่แป๊บนึง อุ้ย อุ้ย อีกแล้วเลือดกระฉูดอีกแล้ว อย่าอุ้ยคน คนอย่าเพิ่งเปิดจุดนะครับ เปิดจุดเนียนไว้เนียนไว้อุ้ย เขาไม่บอกหรือเปล่า จริงอุ้ยติดอะไรนะอุ้ยติดอะไรเมื่อกี้ เอาตาย โอ้ที่โล่งมากเลยคุณผู้ชม นอนเลยนอนเลยคุณผู้ชมไม่ได้ อ่านอนไม่ได้ ที่โล่งมากเลยคุณผู้ชม หาที่กำบังเถอะ อ่าไอ้วัวผมก็ใช้ไปแล้ว อย่านะ อยู่ไหน คนสุดท้ายอยู่ไหน อยู่เฮ้ยวันคอมเมนต์ นี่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  เอาว่า เอาว่าผมไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เกมที่หนึ่งก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก็บอกแป๊บนึง เฮ้ย เอาวะ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย อ่าคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็กดติดตาม หรือถ้าไม่อยากพลาดคลิปจากช่องของผมก็กด กระดิ่งไว้ครับก็แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ บาย